พลังกสิณท่านพ่อลี แสดงฤทธิ์ปราบทิฏฐิ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วนติสโส ท่านพ่อลีธรรมทโร พระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์เป็นจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อได้ฟังธรรมจากสามเณรนิโครธ ซึ่งเป็นเด็กตัวน้อยๆ ฟันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ว่าผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย ผู้ประมาทแล้วเหมือนคนตายแล้ว บทธรรมสั้นๆนั้น ได้สร้างศรัทธาแก่พระเจ้าอโศกเป็นยิ่งนัก ธรรมไม่มีวัย ใจไม่มีกาล คนจะดีจะชั่วจะบริสุทธิ์ ขึ้นอยู่กับความประพฤติ และการกระทำ ไม่ใช่ว่าชาติตระกูลดี เกิดนาน บวชนาน จะดีบริสุทธิ์ขึ้นมาเองได้ ข้อนั้นไม่ใช่ทางแห่งพุทธธรรม ในเรื่องนี้ ขอนำเสนอเรื่องท่านพ่อลี สอนสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วนติสโส เล่าโดยหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน มาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลาย ได้รับฟังพร้อมกันครับ พระสมเด็จ ผู้มีปฏิปทาอย่างนี้หาได้ยากยิ่ง เพราะสมัยปัจจุบันนี้ อย่าหวังเลยว่าจะหาพระสมเด็จที่อ่อนน้อมถ่อมตน ยอมลดตน ลดทิฏฐิมานะ เพื่อแสวงหาธรรมชั้นสูงนั้นเจอ ในสมัยที่ท่านพ่อลี อยู่จำพรรษากับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดบรมนิวาส ปทุมวัน กรุงเทพ ท่านได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จเป็นอย่างมาก แต่สมเด็จท่านไม่ค่อยจะเชื่อน้ำยาพระกรรมฐานสักเท่าไหร่ ท่านเคยออกคำสั่งไล่พระกรรมฐานออกจากป่า แม้หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเองก็เคยถูกท่านไล่มาแล้ว ท่านพ่อลีจึงคิดหาทางที่จะดัดนิสัยสมเด็จให้รู้ซะบ้างว่า ธรรมของจริง ผู้รู้จริงเป็นอย่างไร สมเด็จท่านอ่านตำรามามาก ชอบวิจารณ์วิจัย แต่วันๆผ่านไปโดยไม่สนใจปฏิบัติภาวนา พิจารณาสังขาร ทำแต่งานเผยแผ่ภายนอก คิดดูแล้วก็น่าสงสาร ท่านเป็นผู้มีคุณูปการต่อเรา เราต้องปฏิบัติการตอบแทนพระคุณท่าน ด้วยธรรมที่รู้เห็น มาตามสติปัญญาที่มี เมื่อท่านพ่อลีคิดอย่างนั้น ท่านก็เริ่มปฏิบัติการ เบื้องต้น ท่านจึงกำหนดจิต เพ่งกสิณน้ำและไฟ ในบางคราวเพ่งกสิณน้ำใส่สมเด็จ สมเด็จก็จะหนาวสะบั้นสั่นเทาเหมือนคนเป็นไข้จับสั่น บางคราวเพ่งกสิณไฟ กำหนดเป็นไฟไปเผาสมเด็จ สมเด็จก็ร้อนรนกระวนกระวาย ร้อนเผาไปทั้งร่าง แต่การเพ่งกสิณทั้งนี้ไม่ให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่กลับเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เมื่อเป็นเช่นนี้บ่อยๆ สมเด็จท่านจึงเรียกท่านพ่อลีมาถามว่า เอ วันนี้มันเป็นวันอะไรกันนะ เดี๋ยวร้อนเหมือนถูกไฟเผา เดี๋ยวหนาวจนสะบั้น เมื่อท่านพ่อลีเข้าไปหา ทำทีท่าจับน่นจับนี่ พูดว่าไหน ไหน มันเป็นอะไร อากาศร้อนหนาว มันก็เปลี่ยนแปลงบ้างแหละขอรับเจ้าประคุณ เมื่อเป็นดังนี้หลายครั้งหลายหน ด้วยความที่สมเด็จท่านเป็นนักปราชญ์ฉลาดหลักแหลม ช่างสังเกตหาเหตุผลเสมอ จึงเอะใจเป็นที่น่าสงสัย เพราะถ้าท่านพ่อลีมาเมื่อใด อาการนั้นก็หายทันที ท่านจึงพูดกับคนใกล้ชิดว่า เหตุที่เป็นดังนี้ ท่านลีคงทำกับเราแหละ เราเคยดูถูกพ่อของพระกรรมฐาน คือท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่าน หลังจากนั้นมา สมเด็จท่านก็เข้าใจพระป่า อุดหนุนส่งเสริมในการสร้างวัดป่ากรรมฐาน เช่นวัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นวัดที่สำคัญ เป็นกองทัพธรรมกรรมฐานในสมัยนั้น ต่อมาสมเด็จท่านขอร้องให้ท่านพ่อลีสอนสมาธิให้ทุกวัน เมื่อท่านปฏิบัติได้ถึงขั้นจิตลงสู่ความสงบ ท่านกล่าวชมท่านพ่อลีว่า คำพูดของคุณแปลกจากพระกรรมฐานองค์อื่น แม้เราจะทำไม่ได้ไม่ถึง ก็เข้าใจได้ชัดแจ้ง ไม่สงสัย พระอาจารย์มั่น พระอาจารย์เสา ที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับเรา เราก็ไม่ได้ประโยชน์เหมือนคุณมาอยู่กับเรา เพราะเรารู้สึกมีสิ่งแปลกประหลาดใจหลายอย่างในขณะนั่งสมาธิ ท่านลี เธอต้องอยู่กับเราจนตาย ถ้าเราไม่ตายจะหนีไปไหนไม่ได้ จะมาเฝ้าหรือไม่เฝ้า อยู่ปฏิบัติก็ตาม ขอให้รู้ว่า อยู่กับเราเท่านี้ก็พอ หลวงตามหาบัวได้สรุปไว้อย่างน่าฟังว่า ท่านพ่อลีนี่เองเป็นผู้ที่สามารถเอาชนะใจสมเด็จได้ แต่ก่อนนั้นท่านเคยเป็นคนบ้ายศ แล้วเที่ยวขนาบกรรมฐานไปทั่ว เที่ยวไล่พระกรรมฐานที่อยู่ในป่าเขา หลวงปู่มั่นก็เคยถูกไล่ ต่อมาในงานศพของหลวงปู่เสากันตสีโล สมเด็จได้พบกับหลวงปู่มั่น ท่านจึงเดินทางเข้าไปหา และพูดกับหลวงปู่มั่นว่า เออ ท่านมั่น เราขอขมาโทษเธอ เราเห็นโทษแล้ว แต่ก่อนเราก็บ้ายศ หลวงตามหาบัวเล่าพร้อมทั้งหัวเราะ มีรอยยิ้มหน่อยๆที่ริมฝีปาก เป็นกิริยาที่น่ารักน่าเคารพ ของพระอริยเจ้าผู้สงบระงับ ขออนุโมทนาบุญทุกท่าน ที่มีส่วนเผยแพร่โอวาทธรรม และภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอจงเจริญในธรรม สาธุ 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 อนุโมทามิ